Healthy CMU มหาวิทยาลัยสุขภาพ โดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
พูดถึงเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ปัจจุบันเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆ เข้ามาช่วยเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างพวก Smart Watch Smart Wearable ต่างๆ ที่เราใช้ดูแลสุขภาพของตนเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้หลายคนก็ใช้กันอยู่นะครับ ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็จะมีโครงการที่ดูแลสุขภาพของบุคลากรนะครับ ผ่านทาง Healthy CMU นี่แหละนะครับ ดังนั้น episode นี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ CMU Smart Self Monitoring นะครับ เรื่องนี้รายละเอียดจะมีอะไรบ้างพูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนียา เจติยานุกรกุลนะครับ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์ได้เลยครับ พูดถึงโครงการนวัตกรรมการคัดกรองและเสริมพฤติกรรมการดูแลสุขภาพของบุคลากรด้วยตนเองนะครับ ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสวมใส่ที่ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ เป็นโครงการที่มีชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ <laughs> แล้วก็เป็นโครงการที่อาจจะพูดง่ายๆเราทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Smart Wearable ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสวมใส่ที่ปัจจุบันก็มีความนิยม
ค่ะ
ใช้มากขึ้นนะครับพวก
ใช่ค่ะ
Smart Watch อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องของโครงการของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามถึงที่มาของโครงการก่อนว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมเราถึงสนใจด้านนี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็จากการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของพวกเรามีนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสุขภาวะที่ดีนะคะ จึงมาซึ่งการบูรณาการโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อบุคลากรของมช.เรานะคะภายใต้โครงการการพัฒนาศักยภาพการสร้างเสริมสุขภาพของบุคลากรมช.สำหรับการขับเคลื่อนสู่มหาวิทยาลัยสุขภาพนะคะที่เราเรียกว่าหลายๆท่านก็คงรู้จักในนามของ
ครับ ครับ
Healthy CMU กันอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ซึ่งจริงๆส่วนนี้นะคะเป็นเป็นโครงการที่ที่อยู่บนพื้นฐานของ Activity Base นะคะและในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
Smart Watch ของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทางด้านเรื่องของ Health Risk Assessment เหมือนกับเป็นการใช้เครื่องมืออุปกรณ์อัจฉริยะนะคะซึ่งเป็นทางด้านเทคโนโลยีนะคะ
อืม ครับ
มาใช้ในการเขาเรียกว่าเฝ้าระวังนะคะ คัดกรองเนี่ยค่ะในเรื่องของค่าสุขภาพนะคะเบื้องต้นในเบื้องต้นด้วยตนเอง เพราะว่า
อืม
ในในช่วงปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าเทรนด์ทางด้านสุขภาพเนี่ยบุคลากรหรือหรือคนทั่วไปมีความสนใจนะคะมีความใส่ใจมากขึ้นเพราะว่าเราตระหนักดีว่าสุขภาพที่ดีต้องเริ่มต้นที่ที่ตัวเราเองก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลังๆเนี่ยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทในการในการขับเคลื่อนหรือก็หรือว่าสร้างเสริมสนับสนุนนะคะ Smart Device นะคะผ่าน Smart Watch ที่มีมีการติดตามค่ากิจกรรมการออกกำลังกายค่าการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันกระตุ้น
อืม ครับ
กระตุ้นนะคะให้คนสร้างแรงจูงใจให้คน active ขึ้นนะคะและอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะมีเรื่องของค่าเขาเรียกว่าค่าบ่งชี้ทางสุขภาพที่สำคัญสำคัญหลายๆตัวนะคะบน
อืม ครับ อืม
Smart Watch นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเกรดนะคะมีทั้ง Medical Grade ทั้งทั้ง Marketing Commercial Grade ต่างๆนะคะ
อืม
นี่สำหรับภายใต้โครงการนี้พอดีเราก็พิจารณาดูแล้วเพื่อการเข้าถึงแล้วก็การกระจายแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะคะหลายๆท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้กันหลายๆท่านที่ไม่เคยอยากจะทดลองสวมใส่แล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันมันมีการทำงานของระบบอย่างไรนะจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการเราเราเรามองพิจารณาอย่างนี้ค่ะเราก็คงจะต้องเลือกคัดเลือกตัว Smart Watch ที่ที่ฟิตกับตัวโครงการในในในระยะ Pilot ก่อนนะคะ
อา คือเริ่มแรกนะครับอา
ส่วนหนึ่งเนี่ยใช้เริ่มแรกนะคะแล้วตัวตัวที่เราสนใจเนี่ยเราก็เป็นเป็นแบรนด์ของของ
ครับ
Xiaomi ก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยค่าบ่งชี้สุขภาพหลักๆจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ
อ๋อ ครับ
นะคะนอกนั้นก็จะเป็นค่ากิจกรรมสุขภาพเคลื่อนทั่วไปที่ทุกท่านการ
การนับก้าว
ออกกำลัง
การวิ่งการระยะทาง
นั่นแหละค่ะ
อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ใช่ การนอนนะคะคุณภาพการนอนปริมาณการนอนนะคะซึ่งจะมาใช้ประกอบในการพิจารณาเรื่องของความเครียดอะไรก็ว่าไปนะคะก็เป็นข้อมูลให้กับพวกเราแบบเรียลไทม์แบบอะไรเงี้ยทีนี้พอมีตัว
อาการนอน ครับ อืม ครับ
Smart Watch ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ส่วนบุคคลจริงไหมคะ
อืม ครับ
เรายังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว Smart Scale นะคะภายใต้โครงการเนี่ยค่ะเราจะมีการใช้อุปกรณ์เหมือนเหมือนกระตุ้นนะคะส่งเสริมมี
อืม ครับ
Smart Scale เอ่อแล้วเราก็เลือก Xiaomi เหมือนกันนะคะเอ่ออันนี้ก็ก็อยู่ที่ที่บ้านชั่งน้ำหนักนะคะอาจจะเช้าจะเย็นใครทั้งฉีเอ่อใครที่จะชั่งถี่หน่อยก็จะมี
ครับ
Data เยอะนะคะแต่ภายใต้โครงการเราก็พยายามให้ท่านนะคะติดตามสุขภาพทุกๆวันใช่ไหมคะจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะแบบเรียลไทม์ย้อนไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ยท่านก็จะเห็นหมดเลยถ้าท่านถ้าท่านจอยกับตัวการวัดตัวนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตรงนี้ส่วนบุคคลเนี่ยนะคะมี
อา ครับ อา อืม
Smart Watch Smart Scale
ครับ
นะคะแล้วเรายังมีอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งนะคะที่เป็นที่เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ station อย่างสมมุติว่าตามคณะนะคะเราคงจะไปตั้งแล้วก็ให้ท่านเข้าไปใช้ตรงนี้อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ขึ้นอยู่กับท่านรู้สึกสะดวกสบายที่จะไปวัดแต่ก็ควรจะวัดในหนึ่งสัปดาห์นี้ควรจะเนาะ
อืม ครับ สักครั้งหนึ่งอา
อย่างน้อยใช่สักอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะค่าตัวนั้นเนี่ยพอดีด้านนี้เราก็มีทีมนะคะซึ่งเรียนเชิญทางสถาบันชีวิศวกรรมชีวการแพทย์มาช่วยพัฒนาตัว
อา ครับ
ตัวเหมือนเป็น multi detector นะคะทาง biomed ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ท่านมีความชำนาญท่านก็จะมี ตัวเขาเรียกว่าตัว detect ที่สามารถ detect ค่าอุณหภูมิร่างกายได้
อ๋อ
ค่าความดันโลหิตได้นะคะ ค่าปริมาณออกซิเจนในเลือดเห็นไหมคะเป็นค่าสำคัญทางสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
เออ ครับ
แล้วก็มีมีเรื่องของค่าวัดการเต้นของหัวใจแบบพริ้วไหวด้วย เพราะตัวนี้จะจะมีความสำคัญมากเห็นไหมคะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราเรามีมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะได้ถ้ามีค่าผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
อาใช่ๆ ครับ
พอเรามีตัว detector ที่เป็น hardware detect แล้วเราสร้างระบบ ระบบนะคะ ระบบที่จะเป็นการเก็บตรวจวัดแล้วก็เก็บข้อมูลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเขาเรียกว่า Database ส่วนบุคคล
อืม
ในเรื่องของสุขภาพหลาย ๆ ตัว
อืม
เมื่อกี้เรียนลืมเรียนเน้นย้ำไปนะคะว่าตัว Smart Scale Smart Scale เนาะที่เราเลือกเนี่ยก็มีค่าหลายหลายพารามิเตอร์นะคะ นอกจากน้ำหนักนี่พื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
จากค่าน้ำหนักเราก็จะรับทราบเรื่องของ บี เอ็ม ไอ ใช่ไหมคะ
อืม
นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยจริง ๆ ก็จะมีในส่วนที่เป็นค่าปริมาณอะไรนะคะ โปรตีน ไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
เป็นโอ้ก็ก็ยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
เรื่องมวลกระดูกนะคะ มวลกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้มีค่าต่างๆจริงไหมคะคนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยค่าของเรามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะคะ
ครับ อืม
แล้วในขณะเดียวกันตัวระบบที่อาจารย์ เรียนไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าไทยในส่วนที่ที่เราจะพัฒนาระบบเนี่ยเราจะทำระบบของการเขาเรียกว่าคัดกรองหรือเฝ้าระวังให้กับเนี่ยค่ะผู้ที่ ร่วมโครงการใช่ไหมคะ
ครับ
กับสวมใส่ smart watch แล้วก็ detect smart scale อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวระบบเนี่ยถ้าสมมติมีค่าผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนเราจะต้องมีการเขาเรียกว่ามีค่ามาตรฐานนะคะ
อืม
ถ้าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงต่ำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีระบบ alert นะคะ warning ไปนะคะ
อ๋อ
ว่าท่านเสี่ยงเสี่ยงต่ำเสี่ยงปานกลางหรือเสี่ยงสูงนะคะ ขณะนี้อะไรเงี้ยค่ะเราเราเราจะมีเขาเรียกว่ามีระบบการสื่อสารในเชิงของการสื่อสารความเสี่ยงทางสุขภาพเนี่ยค่ะ ตัวนี้จึงเป็นเรื่องของ
อ๋อ
self monitoring นะคะ
ครับ
ผ่านอุปกรณ์อัจฉริยะเราก็เลยใช้เป็น smart Smart Self Monitoring ใช่ไหมคะ แล้วเราทำกันเนี่ยภายใต้เรื่องของแบรนด์ ซี เอ็ม ยู เพราะว่า by ซี เอ็ม ยูนะคะ
ครับ
ด้วยการเป็นการบูรณาการนะคะ เรามีทีมพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ มีทีมฮาร์ดแวร์นะคะ
อา
เชื่อมต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเฟสแรกนะคะ เฟสแรกนี่เราเราเอาเสี่ยมี่ก่อนเป็นตัวพื้นนะคะนะคะเนาะตัว
ครับ ต่อมาก็จะขยายไปในแบรนด์อื่น ๆ ต่อไปนะครับ
ใช่ ต่อมาเนี่ยสมมติเราก็คาดหวังว่าเพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ารสนิยมที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
อา
ในเชิงเท่าที่ มีข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยอย่างแบรนด์ของ Garmin แบรนด์ของ Suunto นะคะ Fitbit อะไรก็จะเป็นที่นิยมนะคะเราก็คาดหวังว่าอีกหน่อยเราก็จะพัฒนาระบบซอฟต์แวร์นะคะที่จะ link sync นะคะตัวแบรนด์ต่างๆเหล่านี้เข้ากับระบบเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความหลากหลายของแบรนด์ไม่เป็นอุปสรรคในการเขาเรียกว่าจอยนะคะสำหรับบุคลากรมช.ที่สนใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม คือเราก็จะพยายามทำให้มันแพร่หลายใช้ได้ทุกๆแบรนด์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฟสแรกเนี่ยเราก็ใช้แบรนด์นี้ก่อนคือ Xiaomi นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะเรียกชื่อโครงการสั้นๆ ก็คือว่า ซี เอ็ม ยู Smart Self Monitoring
ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็นความคาดหวังของเราที่อยากจะให้บุคลากรของมช.เนี่ยมีเรื่องของข้อมูลสุขภาพในแต่อย่างอย่างน้อยแต่ละวันนะครับ
ค่ะ
จะได้สำรวจตัวเองได้ว่าเออวันนี้เราเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้วัตถุประสงค์โครงการนี้ที่เราทำขึ้นมามีอะไรบ้างครับ
ในส่วนวัตถุประสงค์ทางด้าน Self-Monitoring ก็คือต้องการกระตุ้นให้แต่ละบุคลากรทุกท่านเนี่ยดูแลสนใจใส่ใจนะคะในการติดตามข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลนะคะ
อืม
เราก็จะได้รู้ว่าเราเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะหรือทิ้งมาตรฐานอย่างไร
ครับ
นะคะก็จะได้เป็นการปรับตัวพฤติกรรมเพราะว่าตัวนี้จริงๆสุขภาวะที่ทางโครงการร่มใหญ่มุ่งหวังเนี่ยในระยะเริ่มต้นนี้นะคะเราเน้นเรื่องของโรคการให้ความสำคัญในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ
อ่า อ่า
ซึ่งก็มีโรคหัวใจโรคความดันโลหิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นข้อมูลที่จะบ่งชี้นะคะ
ครับ ครับ ทีนี้เราเรามีการทำอะไรไปแล้วบ้างครับ กิจกรรมการดำเนินงานของโครงการนี้ครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างการพัฒนานะคะตัวฮาร์ดแวร์ Multi Detector นะคะที่จะสามารถที่วัดได้หลายๆค่า
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้แน่นอนก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะเราเตรียมการทางด้านเพราะว่าเราต้องมีการสื่อสาร response ข้อมูลนะคะสุขภาพอะไรต่างๆกิจกรรมอะไรเนี้ยการออกกำลังกายอะไรต่างๆของส่วนบุคคลนะคะบนผ่านบนแอปพลิเคชัน
ครับ
mobile application นะคะแล้วเราต้องทำให้ให้ให้เขาเรียกว่าง่ายต่อการการใช้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการ
อืม
interpret data
ครับ
นะคะในลักษณะของ real time นะคะให้มีรูปแบบที่น่าสนใจนะคะไม่น่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles>
แล้วก็ในส่วนการจัดการหลังบ้านอีกเราก็ต้องทำด้วยนะคะแล้วก็มีบนเว็บไซต์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้อง
อ๋อ
ต้องทำแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอทำส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่อย่างที่เรียนนะคะ
ครับ
เรา sync กับ Smart Watch Smart Scale ได้นะคะแล้วอีกโจทย์หนึ่งคือเราต้อง
ครับ
sync กับตัวฮาร์ดแวร์ที่ที่เราพัฒนาตัวนั้นด้วยค่ะที่จะอยู่ที่
อืม
station นะคะ
อืม อืม
เนาะ
ก็มี ทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์
ค่ะ
แล้วก็ไป sync กับตัวสมาร์ทวอชที่เขาใส่สวมใส่กันอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นงานของเราที่น่าจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยบางคนกังวลเรื่องข้อมูลครับ เพราะว่าเราจะมี Data หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลของคนคนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว ถ้าเขาวัดทุกวันก็จะมีเยอะมาก น้ำหนักส่วนสูง heart rate หรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยเราจะมีวิธีการดูแลข้อมูลพวกนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ เรามีการ เอ่อ พูดคุยกันนะคะ และแน่นอนเรื่องของข้อมูลทางสุขภาพนะคะ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราระมัดระวังนะคะ
ครับ
เอ่อ ใน ในเชิงของจริยธรรมนะคะ การเข้าถึงข้อมูลอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เอ่อ ซี เอ็ม ยู เอช อาร์ ก็ ก็จะ จะดูแลนะคะ กำกับเรื่องพวกนี้ให้เป็นส่วนบุคคลจริงๆ ท่าน
อืม
จะสบายใจได้นะคะข้อมูลของท่านเนี่ย
ครับ
คนอื่นจะดูไม่ได้นะคะ
อา
คนอื่นจะดูไม่ได้ ท่านเองก็จะดูของคนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะคะ มีเพียงแอดมินที่แน่นอนเขาก็จะไม่ ไม่ไป
เปิดเผยข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกใช่ค่ะไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะ
อืม
อันนั้นคือในเชิงของการจัดการระบบนะคะ
ครับ อ่าอันนี้คือการจัดการเรื่องของข้อมูลต่างๆในภาพรวมนะครับ
ค่ะ ในภาพรวม
ส่วนเรื่องของการแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ก็จะมีพวกระบบที่คอยสั่งการกันต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเฟสต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้ดำเนินการมาในเรื่องของการพัฒนาทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ไปในส่วนหนึ่งละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ให้สามารถเข้ากับอุปกรณ์ที่ต่อไปเราก็จะมีหลายๆแบรนด์ที่เข้ามาร่วมมากขึ้นนะครับ ทีนี้พูดถึงเป้าหมายสูงสุดของเราเลย
ค่ะ
ที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับอาจารย์ฮะ
ก็เพื่อสร้างนวัตกรรมนะคะ เอ่อ ระบบสุขภาพเนี่ยค่ะที่เกี่ยวข้องกับระบบคัดกรอง
ครับ อืม
เอ่อ ในเบื้องต้นเพื่อที่จะ จะได้ลดจำนวนที่เราจะไปอะไรคะ ไปตรวจเช็ค ตรวจวัดสุขภาพที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
อา ฮะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะ คือจริงๆมันก็จำเป็นในการตรวจสุขภาพอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะ วันนี้ ไขมันเราสูงไปหน่อยนะ หรือว่าวันนี้เรายังไงเราอาจจะต้องไปออกกำลังเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
หรือลดอาหารตัวนั้นตัวนี้อย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อที่จะได้
ค่ะ
มอนิเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเราได้ทุกวัน
ค่ะ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ซี เอ็ม ยู Community ของเราอะค่ะ ก็อย่างน้อยก็จะมีตัวนวัตกรรม เอ่อ สุขภาพที่เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะแบบนี้นะคะไป
ครับ
ไปตามภาควิชาตามคณะนะต่างๆเนี้ยก็จะได้บุคลากรก็จะได้เข้าถึงนะคะ
อา ครับ
การตรวจวัดสุขภาพด้วยตนเองเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
เราใส่ใจ เอ๊ะ วันไหนเรารู้สึกเรามีความผิดปกติ เอ๊ะ หัวใจตุ๊บตุ๊บเต้นแรงหรือเต้นผิดปกติเงี้ย เราก็จะได้เข้าไปวัดด้วยตัวเองเลย
ไปวัดเลยโอ้
อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
เออๆ
แล้วก็หลายๆค่าก็เดี๋ยวนี้ ก็เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ที่ station ของเราเนี่ยเราตรวจวัดความดันออกแซตอะไรได้เลยเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้ามีผิดปกติเมื่อไหร่เราก็จะได้อะไรคะ รีบ
ไปหาหมอ อาไปโรงพยาบาล
ค่ะอืม
หรือ
ใช
อย่างไร่ก็แล้วแต่ หรือว่ารีบเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรของเราที่มันจะทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ลงนะครับ ทีนี้มาถึงช่องทางครับ
ค่ะ
เอ่อ หลายคนอยากจะทราบแล้วว่า เอ๊ะ เราสามารถติดตามการดำเนินงานของโครงการได้ในช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อ ช่องทางของการติดตามโครงการนะคะ เหมือนกับทางร่มใหญ่ของโครงการเรานะคะ
ครับ
มีทั้ง Facebook แล้วก็ตัว ไลน์ แอป เอ่อ Official นะคะที่เป็น
ครับ
at healthy ซี เอ็ม ยู ของพวกเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ในส่วนที่เป็น เป็นเชิงรายละเอียดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ คืออีกสักระยะหนึ่งตามแผน แผนงานของเรานะคะ หลังจากพัฒนาระบบแล้ว เราก็จะมีการ pre-test ระบบก่อน พอนิ่งปุ๊บเนี่ยเราคาดกันว่าไม่เกินช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ เราน่าจะได้เริ่มทดลองกับบุคลากรกลุ่มหนึ่งก่อนและนะคะ
อืมครับ
อืม เพราะฉะนั้นตรง ตรงกลุ่มเนี้ยนะคะ ในเชิง ในเชิงลึกในช่วงระหว่างที่ดำเนินกิจกรรมอยู่เนี่ย ถ้า ถ้าติดขัดอย่างไรนะคะ ในเชิงระบบเนี่ยเรามีช่องทางนะคะ ที่จะติดต่อกับทาง ทางมีทั้ง ทั้งกลุ่มใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนที่
อา
ที่เกี่ยวข้องกับฐานดำเนินการตรงก็คือทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ครับ อันนี้ก็ อ่า จะเป็นในเฟสต่อๆไป ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันนะครับอ่า
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ ในส่วนนี้ ซี เอ็ม ยู Smart Self Monitoring ครับ
อืม ในส่วนที่จะเพิ่มเติมนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อ อยากจะเรียนเชิญเชิญชวนบุคลากรชาวมช.นะคะ เอ่อ ร่วมมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้นะคะ
ครับ
โดย เอ่อ ในช่วงแรกๆเนี่ย ก่อนดำเนินการในเรื่องของการ เอ่อ แจก provide smart watch ไปลงไปที่อาสาสมัครเนี่ย เราก็อาจจะมีการ เอ่อ สำรวจข้อมูลเรื่องของการใช้ smart watch smart scale แล้วก็ในส่วนที่เป็น
อืม
เอ่อ เรื่องของการดูแลติดตามสุขภาพผ่านอุปกรณ์ต่างๆของท่านนะคะ ณ ปัจจุบันอย่างเงี้ยเพราะเราอยากจะ
ครับ
เอ่อ รู้เหมือนกันว่าบุคลากรหมื่นกว่าท่านของชาวมช.เราเนี่ย มีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพด้วยตนเองผ่านอุปกรณ์อัจฉริยะอย่างไร แล้ว
อืม
เริ่มต้นนะคะ before and after เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะภายใต้โครงการนี้ค่ะ
ครับ อา คือเพราะว่าบางคนเคยใช้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
บางคนก็ไม่เคยใช้ อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่และระหว่างดำเนินการต่างๆนะคะ ถ้าหากท่านมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่จะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นหรือ หรือส่งเสริมกิจกรรมลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะ feedback กลับมาที่เราได้ เราก็จะได้รวบรวมนะคะ แล้วก็สกัดออกมาเผื่อจะได้ เอ่อนำเสนอเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายกับทางผู้บริหารมช.ต่อไปเพราะว่านี่คือความเขาเรียกว่าความต้องการนะคะของบุคลากรก็จะได้ตอบสนองกับ
อืม ครับ
community ของเราและฟิตค่ะ
ครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ซี เอ็ม ยู Smart Self Monitoring นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ อันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากไว้ในอ้อมใจอีกหนึ่งโครงการก็แล้วกันนะครับ โครงการดีๆแบบนี้ ซี เอ็ม ยู Smart Self Monitoring ที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อดูแลสุขภาพของบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านทางโครงการ Healthy CMU นั่นเองล่ะครับ
Healthy CMU มหาวิทยาลัยสุขภาพ โดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่